สวัสดีครับวันนี้เราจะไปไหว้พระพุทธชินราชนะครับ อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับในอยู่ภายในวัด วัดอะไร <laughs> ครับอันนี้ก็ ครับ นี่พระวิหารครับ กำลังเดินตาม ไปเลยนะครับ วันนี้วันที่24พฤศจิกายน7ครับ นี่ทางขวามือผมพระพุทธชินราชนะครับ นี่ถนนใหญ่ครับ เข้ามาแล้วครับนี่ผมก็พามาเดินมาเลย นะครับนี่ มีคนมาขอโชคขอลาภเสี่ยงเซียมซี ครับ ทางออกครับพระวิหารปิด 2 ทุ่มนะครับห้ามสุนัขเข้าแต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในหาดแล้วนะครับ ห้ามนะครับ สวยมากครับ มีชาวต่างชาติเยอะมากครับ ชาวต่างชาติครับมาถ่ายรูปมาครับ ไกด์บอกให้ไหว้ก็ไหว้ครับเก่งมากครับ
คนเสื้อแดง
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ วัดพระพุทธชินราชครับที่เมืองจังหวัดพิษณุโลกครับก็ได้มาไหว้ ท่านแล้วก็เห็นชาวต่างชาติมา ไกด์พามา ไหว้เยอะแยะครับชาวน่าจะเป็นกลุ่มรัสเซียก็เห็นนะครับ นี่ครับก็ยินดีครับแล้วก็เป็นที่ สักการะของชาว ได้มาเคารพท่านนะครับ อันนี้ นี่ออกมาด้านนอกนะครับก็มี เคารพสักการะ ครับ มาเลยครับ ครับ เราไปดูแม่น้ำเจ้าพระยาเอ้ยแม่น้ำน่านมั้ง สนามบินนะนู่นมีเครื่องบินด้วยนะครับ ครับ ครับสวัสดีครับ ทุ่มทุกวันครับ ครับแล้วก็มี อะไรของเต็มเลย